บินเซอร์ไพรส์ นิว วงศกรเหินฟ้าไปหาแฟนสาวนาว ทิสานาฏด้วยความคิดถึงโมเมนต์นี้หลายคนดูแล้วใจสั่นเขินไปหมดออสเตรเลียก็แค่ปากซอย พระเอกนิว วงศกรตอนนี้ข้างกายมีความเหงาเบาๆเพราะต้องห่างไกลกับแฟนสาวนาว ทิสานาฏ หลังนางเอกขอเว้นวรรคงานในวงการบันเทิงด้วยการเหินฟ้าไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย หลายคนที่ติดตามคู่นี้จะเห็นถึงความรักความหวานที่มีให้กันตลอดเวลาเมื่อตอนที่นาวต้องบินมาเรียนต่อต่างแดน ทางด้านนิวก็เก็บกระเป๋าเดินทางมาอยู่เป็นเพื่อนสักระยะหนึ่งเพื่อให้นาวปรับตัวได้และถึงวันที่ต้องห่างไกลกันจริงๆจะเห็นคลิปของทั้งคู่ที่ทำไว้นั้นหลายคนดูต่างแอบปาดน้ำตากันเบาๆเพราะสัมผัสได้ถึงความรักของทั้งสองคนจากนั้นหาก นิวมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะบินไปหานาวอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดนิว วงศกรเก็บกระเป๋าเหินฟ้าบินไปหาคนของหัวใจอีกครั้งจากคลิปที่ได้เห็นหน้าของนาวเจ้าตัวได้โผล่เข้าไปกอดด้วยความคิดถึงทันทีเป็นการกอดที่เนิ่นนานมากๆทำเอาคนที่ได้เห็นคลิปนี้ต่างแอบเขินและหัวใจสั่นเทิมไปด้วยเลยเป็นความรักที่มั่นคงและความหวานไม่มีแผ่วไปเลยจริงๆและนิว วงศกรก็ทำให้ได้รู้ว่าออสเตรเลียก็แค่ปากซอยจริงๆรักระยะไกลไม่มีผลกับความสัมพันธ์สำหรับคู่นี้จริงๆจ้าน่ารักมาก